สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะมาพูดคุยอุปสรรคในการทำ YouTube การลงคลิปและแนวทางใหม่ในการทำคลิปของทางช่องนะคะ อย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบถึงอุปสรรคในการทำคลิปของยูทูบเบอร์เอ้ยไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือฝนค่ะ ที่อัมสเตอร์ดัมฝนตกมาแล้วเป็นอาทิตย์ทำให้ออกไปไหนไม่ได้ และถ้าวันไหนมีแดดก็ไม่ได้ออกไปทำคลิปเพราะติดธุระอย่างอื่นค่ะ แต่เหตุผลที่สำคัญกว่าฝนก็คือ memory ความจำในโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ในการถ่ายทำคลิปค่ะ บางท่านอาจจะมีคำถามว่าทำไมไม่ใช้กล้อง DSL หรือว่า GoPro ที่มี memory เยอะๆถ่าย บอกแบบไม่อายเลยค่ะว่าเป็นคนที่ low tech มาก จนถึงมากสุดเลยค่ะ ขนาดมีผู้เชี่ยวชาญมาสอนอธิบาย ว่าย้ายไฟล์จากโทรศัพท์เข้าคอมได้นะทำให้ดูอีกต่างหาก แต่ก็ยังไม่เข้าใจ ฟังเขาพูดแล้วเหมือนเขาพูดภาษาเอเลี่ยนยังไงก็ไม่รู้ค่ะ สมองปิดกั้นความรู้เรื่องเทคโนโลยีมาก เลยบอกเขาไปว่าเราไม่เก่งเรื่องนี้ ปล่อยให้ฉันไปเก่งเรื่องอื่นเหอะ ก็เลยจะต้องแก้ปัญหาตามความสามารถที่มีค่ะ ฉะนั้นท่านผู้ชมจะได้แปลกใจนะคะ ที่จะได้เห็นคลิปที่ถ่ายทำในไทย คลิปที่ถ่ายทำไว้ก็จะเป็นที่หัวหิน มีสนามกอล์ฟบ้าง และสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสุโขทัยค่ะ แต่ถ้าวันไหนฝนไม่ตก ก็จะออกไปถ่ายทำคลิปในเนเธอร์แลนด์ให้ชมนะคะ คลิปอาจจะมีสลับกันบ้าง แต่ก็อย่าเพิ่งงงค่ะ เรื่องต่อมาก็คือแนวทางในการทำคลิปนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนคงทราบดีว่า นอกจากจะทำคลิปท่องเที่ยวแล้ว ยังทำคลิปเกี่ยวกับกอล์ฟอีกด้วย แต่อาจจะไม่ลงถี่ เพราะไม่อยากจะสร้างความสับสน แต่ด้วยความชอบส่วนตัวทำให้อยากทำคลิปเกี่ยวกับกอล์ฟค่ะ แต่ต่อจากนี้คงจะต้องจริงจังกับกอล์ฟมากขึ้น หลายๆท่านอาจจะมีคำถามว่าทำไมไม่แยกช่องไปเลย ขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่มีความสามารถที่จะทำอีกช่องหนึ่ง เพราะขนาดแค่ช่องเดียวก็หืดขึ้นคอแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ ก่อนอื่นจะต้องขอออกตัวก่อนว่าไม่ได้เป็นโปรหรือเป็นแคดดี้มาก่อน หรือว่าเล่นกอล์ฟเก่งมากจนมี single handicap นะคะ แต่ชอบการเล่นกอล์ฟเป็นชีวิตจิตใจ จนเรียกได้ว่าเป็น passion เลยค่ะ ชอบมากถึงขนาดตัดสินใจลงแข่ง WACUP ที่ประเทศฟิลิปปินส์ 2 ปีติดกัน WACUP เนี่ยย่อมาจาก Women's Golf Association of Philippines แปลเป็นไทยก็คือสมาคมกอล์ฟของผู้หญิงในประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ในการแข่ง WACUP เป็นการแข่งระหว่างสนามกอล์ฟทั่วประเทศนะคะ และรูปแบบในการแข่งขันก็จะมี Match Play Best Ball Scramble แล้วก็ Foursome นะคะสำหรับคนที่ไม่เล่นกอล์ฟก็อาจจะงงกับชื่อของ format หรือรูปแบบในการแข่งขัน ถ้ามีเวลาจะทำคลิปอธิบายค่ะ และนอกจากนี้ยังได้เป็นแชมป์ของสนามในสมัยที่ลงแข่งด้วยนะคะ ลงแข่งแค่ปีเดียวเองค่ะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมลงแข่งแค่ปีเดียว อยากจะบอกว่ามันเหนื่อยค่ะ เพราะว่าการแข่งขันแต่ละครั้งจะต้องฝึกหนักมากเหมือนกีฬาชนิดอื่นๆเลยค่ะ หลายๆท่านอาจจะมีคำถามว่าทำไมไปแข่งที่ฟิลิปปินส์คำตอบคือช่วงนั้นได้พำนักอาศัยที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ และได้เป็นสมาชิกของสนามกอล์ฟที่นั่น และในช่วงที่ลงแข่งนี้เอง ที่ทำให้ต้องศึกษากฎกติกามารยาทในการเล่นกอล์ฟแบบจริงจัง เพราะถ้าทำผิดเพราะไม่รู้จะทำให้โดนปรับ และอาจส่งผลให้ทีมเราแพ้ได้ค่ะ เราทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้ว จะมาตกม้าตายเพราะไม่รู้กฎกติกามารยาทของเกม มันไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ และในช่วงนี้เองก็ได้มีโอกาสไปเล่นกอล์ฟตามสนามต่างๆ ในหลายๆประเทศนะคะ ที่ประทับใจก็มีเนปาล จีน สิงคโปร์ และแอฟริกาใต้ค่ะ และแต่ละที่ที่ไปจะมี starter จัดให้เราเล่นกับคนอื่นเสมอ เพราะเราไปคนเดียวค่ะ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เพราะเรารู้กฎกติกาและมารยาทของเกม แถมเรายังสนุกกับการไปเล่นสนามใหม่ๆ และเจอเพื่อนใหม่ๆด้วยซ้ำค่ะ และไม่ว่ากีฬาอะไรก็ต้องมีกฎและกติกาในการเล่น เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้เล่นมีกรอบในการเล่น ป้องกันความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในสนาม และช่วยให้การเล่นมีมาตรฐานสากล กอล์ฟเป็นกีฬาที่ไม่มีกรรมการในขณะที่เล่น และนั่นยิ่งต้องทำให้ผู้เล่นมีความรู้ ความเข้าใจเบื้องต้นของกฎกติกาและมารยาทถึงจะเล่นสนุกนะคะ ไม่ต้องไปเถียงกันในสนามให้เสียบรรยากาศค่ะ สำหรับคนที่สนใจจะศึกษากฎและกติกา สามารถหาคู่มือสำหรับผู้เล่นแบบนี้ได้นะคะ เป็นคู่มือที่ทำการตีพิมพ์ในความดูแลของ R&A และ USGA ค่ะ สององค์กรนี้จะแบ่งหน้าที่ในการดูแลการเล่นกอล์ฟในประเทศต่างๆนะคะ ประเทศไทยจะอยู่ในความดูแลของ R&A ค่ะ และถ้าไม่สะดวกที่จะถือคู่มือนี้ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงบนโทรศัพท์ได้ทั้ง iOS และ Android ค่ะ แต่ถ้าไม่อยากทำทั้งสองอย่าง ก็รอชมคลิปนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับกฎกติกามารยาทเบื้องต้นให้ชมค่ะ เพราะคิดว่าความรู้ที่มีคงจะเพียงพอที่จะนำมาแบ่งปันกับนักกอล์ฟมือใหม่ได้ค่ะ จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เอาทีละอย่างจะได้ไม่สับสนค่ะ คลิปจะออกมาตามสถานการณ์ที่เล่นในวันนั้นนะคะ ไม่มีอะไรก่อนหลังแบบตายตัว แต่จะพยายามเรียงลำดับให้ดีที่สุดค่ะ ได้แต่หวังว่าเพื่อนๆคงจะให้การสนับสนุนคลิปท่องเที่ยวสลับกับคลิปกอล์ฟเหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายนี้ช่วงนี้ฝนที่ยุโรปตกแทบจะทุกวันเลยและอากาศเย็นลงมาก ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยในต่างแดนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และช่วงนี้ที่ไทยมีพายุโนรูเข้า ก็ขอให้พี่น้องที่ไทยปลอดภัยกันทุกคนค่ะ ขอขอบคุณในการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ